ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะมารีวิวเหรียญที่ได้รับ ซื้อ เป็นเหรียญ5 บาทในรัชกาลที่ 9เหรียญ5 บาทจะมี ความโตของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ผลิตจากคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดง เหรียญ5 บาทของ ปีพ.ศ.นี้จะผลิตขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด2แบบ2บล็อก คือบล็อกพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่ บล็อกพระเศียรเล็กจะผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 จนถึงปีพ.ศ. 2551 และบล็อกพระเศียรใหญ่จะผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปีพ.ศ. 2560 ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. 2551 แบบพระเศียรใหญ่มียอดการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญหายากอันดับหนึ่งของเหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่ ลักษณะของเหรียญ5 บาท จะเป็นแบบพระเศียรสลับ ทางด้านหัวด้านก้อยจะชี้ไปคนละทางซึ่งเป็นปกติของเหรียญ หมุนเวียน หรือเหรียญที่เราจับจ่ายใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเหรียญ 5 บาทปีพ.ศ.นี้ก็เป็นที่ น่าเก็บสะสมอีกปีพ.ศ.หนึ่งเพราะเป็นเหรียญหายาก กระบวนการผลิต อยู่ที่ 6 ล้านกว่าเหรียญ ส่วนราคาก็เกินหน้าเหรียญ และมีราคาซื้อขายแต่ยังไม่สูงมากนัก แต่สำหรับท่านใดที่มีเหรียญแบบ ทางด้านหัวด้านก้อยชี้ไป ทิศเดียวกัน หรือที่เรียกเหรียญพระเศียรตรง ทางช่องก็ยินดี เปิดรับซื้อในราคาเหรียญละ 1,500 บาท ย้ำนะครับพระเศียรตรง ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ